ดี ทั้ง นางพระอุมานาถวดีสามมาลสีเสด็จประสิทธิชัย กามแทบพระบาทองค์พระพรหมบรมทรงยศพระเวทพจน์สังวานญาณอาศัย ขอ เสด็จ อัญเชิญมาด้วยฤทธิไกรให้หวั่นไหว สถานดินสะเทือนฟ้า กาบองพระนารายณ์พระราเมตตาปาเพกธรรมให้สิ้นสั้น กา พระอิศวร จอมนินขอ ประทินทรงประสาทพร อีกเหล่าปวงเทวสมาลัยอยู่ทั่วในภพเทพสโมสร ขอ